นี้ติดตามเรื่องคดีจำนำข้าวนะครับ โดยเรื่องนี้นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ยอมรับว่ามีความกังวลในการเตรียมข้อมูลเพื่อชี้แจงกับปปช.ในฐานะพยานบุคคลในคดีรับจำนำข้าวเพราะว่ามีเวลากระชั้นชิด นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ยอมรับว่ามีระยะเวลากระชั้นชิดในการเตรียมข้อมูลเพื่อชี้แจงต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในฐานะพยานบุคคลที่นายกรัฐมนตรีถูกตั้งข้อกล่าวหาในโครงการรับจำนำข้าวทำให้เกิดความกังวลว่าอาจจะมีข้อมูลไม่เพียงพอแต่จะรวบรวมเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนทุกด้านทั้งขั้นตอนการรับจำนำข้าวและการระบายข้าวโดยได้ประสานกับทนายความส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีและนายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นพยานอีกคนเพื่อไม่ให้มีข้อมูลในการชี้แจงปปช.ซ้ำซ้อนกันนายกรัฐมนตรีได้ยื่นคำร้องต่อปปช.เพื่อขอเพิ่มพยานบุคคลอีก 11 ปากในการชี้แจงข้อกล่าวหาของปปช.แต่ได้รับอนุมัติเพียงแค่ 3 ปากได้แก่นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายยันยงพวงราชและนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง